ค่อยคุย
มึงเอากระโปรงกูไปใส่ไปกูไปทำอะไรให้มึงมึงเป็นตุ๊ดอี ไอ้หน้าตัวเมียอี มึงมาเจอกูที่บ้าน
เมาฉ่ำยำบันเทิง เหลืออดแล้วทำเอาแจงปุณณสาภรรยาของแจ๊สชวนชื่นสุดจะทนด่ากราดบู๊น้องชายของตัวเองกลางไลฟ์พร้อมถามกลับกูไปทำอะไรให้มึง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ลูกกูชื่อนี่แล้วมึงทำอย่างนี้มึงไม่เรียกบีบกูเหรอ
คำว่า มึงให้กูเซ็นค้ำรถมึง
อ่ะแล้วทำไมก่อนหน้านี้กูอยู่ได้
มึงให้กูเซ็นค้ำรถมึงตอนนั้นกูท้องอีแตงโมแล้วยังไงมึงเอารถไปจำนำบ้านกูถูกกูถูกยึดอ่ะ
อ้าวไม่กลัวคือเรื่องนั้นมันจบถามว่าอยู่ดีๆมึงเอามึงเอาป้ายมาติดขายทำไมมึงบีบกูเหรอ
มึงจำได้ไหม
ไม่ไม่
กูแม่งหมารอบกัด
ไม่ไม่ ไม่มึงอย่าตะแบงมึงคุยเป็นสติอย่าไปส่งเขาที่ฟังก่อน
ไม่
ฟังเขาก่อน
ให้แจงกับค่อยคุย
มึงเอากระโปรงกูไปใส่ไป
บูเอายังไง มึงเอากูไง
กูไม่เอายังไงมึงกูก็แค่บอกว่าเอาลูกกูมาขอโทษกูขอโทษจริงเพราะอะไรกูเป็นเด็กกูขอโทษได้ถ้าทุกคน
อุ้ยมึง ไม่ไม่ไอ้นะ
ว่า
กูเป็นคนเอามาเอง
ไม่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  ไม่ไม่ไม่บูใจเย็น
สัตว์
บูค่อยๆค่อยๆนะ มองตาอย่าอย่าอย่าเหลือกตาเหมือนตอนที่ไลฟ์สดมึงมองตากูนะ หากู หาอะไร
หน่อยแม่
อะไร
กูไม่ขำนะ
คือคือคือมึงมึงมึงจะเปิดจอดกูเพิ่งนะมึงคำเดียวไม่ต้องมาเคลียร์เรื่องอื่นเลย
ไม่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 มึงมาไม่
ไม่ แจ๊ดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดกูเอง
แจ๊ ไม่ อยู่เฉย กูทนมึงมานานแล้วนะ
มึงทนกูเรื่องอะไรมึงทนมึงทนกูเรื่องอะไร
มึงเอามึงเอารองเท้าหัวกูไปขายอ่ะกูทำอะไรให้
มึง
กลัวไปตอนไหนกลัวไปตอนไหน
มึง กูมีรูปทั้งหมดแล้วมึงหยุดพูด
เออมึงเอามึงมีมึงไปแจ้งความเลยมึงไม่ต้องมาไม่ต้องมาขู่กูมึงมีมึงเอาไปแจ้งความ
กูจะ มีกูไม่แจ้ง กูไปทำอะไรให้มึง ลูกมึงกูก็ดูแลชีวิตมึงกูดูแลมาตั้งแต่เกิด
แล้วกูแล้วกูเคยพูดไหมว่ามันดีกูก็พูดว่ามันดีของอยากให้กูก็บอกแล้วนะว่ามันดี
แล้วมึงทำอย่างกูอย่างเงี้ย มึงมานั่งประจานกูอ่ะมึงเป็นตุ๊ดอี
กูกูไม่ตุ๊ดหรอกใครที่เลวกูด่าได้หมดแหละ
มึงไม่ต้องพ่อ กูยังไม่เคยทำอะไรกับมึงเลย
อ่ะ เอางี้ดีกว่างั้นถ้ามึงพูดจริงๆแล้วเดี๋ยวพูดให้หมดเลยสรุปแล้วแม่ตายอยู่
มาดิมึงพูดมา
อ้าวพูดมามึงพูดมา
แม่ตายอยู่ที่ไหน
กูจะรู้ได้ไงมึงก็อยู่กับกู
อุ้ยบู
มึงรู้ทั้งหมดอยู่แล้วเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากอะไร
บู ไม่มึงไม่ไม่
มึงเป็นคนพูดเอง
ไม่ไม่ มึงไป บู มึงไปได้ก่อน เจอกันไหม
เอา
ทีวีก็ได้
เอางี้ดีกว่าคือว่ามึงกับกูจะเป็นโจทย์กันแค่นั้นมึงไม่ต้องพูดคำว่าเจอหรอกตอนนี้กูมีหมายจับอยู่
บู บู บูมึงฟังกูนะกูไม่กลัวมึงเลย
กูก็ไม่ได้กลัวมึงเหมือนกันไอ้แจ๊ดกูยังให้กูตอนนั้นกูเกรงใจมึงเฉยๆเพราะมึงยังไม่ลามหากู กูถึงไม่ค่อยพูดถึงมึง
มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะเพื่อนมึงทำอะไรอ่ะ
บู บู บูกูเดินเต็มกำลังอะนะ
มึงแล้วมึงมาเลยแจ๊ดมึงมึงมึงพูดคำเดียวว่ามึงเป็นโสดแค่นั้นหลังจากเจอกันที่ไหนก็ตักกันท้ากูว่ากูไหนตอนนี้กูมีหมายจับอยู่มึงไม่ต้องมาท้ากู
มึงอยู่ไหนไม่มึงอยู่ไหน
กูรู้อยู่แล้วแค่มึง
กูถามมึงอยู่ไหน
แค่
อยู่ไหน
มึงมึงพูดคำเดียวว่ามึงจะเจอกูเดี๋ยวกูไปหามึงคอยมึงคอยมึงพร้อมไว้แค่นั้นพอ
มาดิ มึงมาเลยมึงมาเจอกูที่บ้านอาเคเพราะมึงกลับมาบ้านอาเคมึงกลับมา กูทำอะไรให้พวกมึงกูเนี่ยมีแต่ให้ให้
ต้องมึงไม่ต้องพูดไอ้แจ๊สมึงพูดเองนะว่ามึงอยาก
ไม่มึงไม่ก่อนมาถึงหัวกูมึงมากับกูก่อน
ไม่ไม่ไม่
กูเนี่ยเป็นผู้หญิงกูแมนแมน
ถ้า ไม่กูตอนนี้คือผัวมึงท้ากูแล้วก็เดี๋ยวกูขอเจอ
มึงบอกกูขายนู่นขายนี่ ทำไม ผัวกูไปทำอะไรให้มึงผัวกูให้งานมึงทำ
ไม่ ไม่ก็ถาม กูกูถามจริงๆว่ากูพูดมีเรื่องอะไรไม่จริงบ้างเอางี้ดีกว่ามึงให้คน
แล้วมีเรื่องอะไรที่มันจริงบ้างทำไมมึงไม่พูดมึงบอกว่ามึงไม่เคยได้รับเงินจากกูสักบาทตอนมึงติดคุกเงิน
เอ้ากูบอกมึงตอนไหน
ของกู
กูบอกตอนไหนกูบอกแล้วเงินที่เดือนเงินเดือนที่มึงให้กูกูก็ได้ทำกูทำงานได้
เงินของกู เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงได้เห็นกูเอาหลักฐานทุกอย่างมาบอก มึงติดหนี้เท่าไหร่
ทำงานกูได้เงินเดือน
เจ็ดแสนรถกูอยู่ไหนมึงอยากได้รถมึงอยากมีรถขับรถกูอยู่ไหน
อ้าว รถรถอะไรมึงรถมึงซื้อให้กูแล้วไม่ใช่หรอรถมึงซื้อ
รถซีวิกสีดำ ไอ้ชา ไอ้หน้าตัวเมียไอ้
ซึ่งเรื่องราวระหว่างแจงภรรยาของแจ๊สชวนชื่นและบู๊น้องชายของแจงจะจบลงยังไงหรือจะมีการเคลียร์ใจกันไหมงานนี้ก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ